สิบ self-talk ดึงดูดความมั่งคั่ง หนึ่ง ฉันคือแม่เหล็กดึงดูดเงิน สอง ฉันหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง สาม ฉันเป็นคนมีอิสรภาพทางการเงิน สี่ ฉันเปิดรับความมั่งคั่งที่จักรวาลส่งมาให้ฉันเสมอ ห้า ฉันคือมหาเศรษฐี หก เงินหลั่งไหลเข้ามาหาฉันตลอดเวลา ทุกทิศทุกทาง ทุกสกุลเงิน เจ็ด ฉันขอบคุณเงินทุกบาททุกสตางค์ที่เข้ามาในชีวิตฉันตลอดตั้งแต่เล็กจนโต แปด ขอบคุณจักรวาลที่รับคำสั่งจากฉัน และส่งสิ่งที่ฉันปรารถนาเข้ามาให้ฉันเสมอ เก้า ฉันรักเงินและเงินก็รักฉัน สิบ ฉันคือคนมั่งคั่งเหลือเฟือในทุกๆด้าน สุขภาพ การงาน การเงิน ความรัก ความสัมพันธ์ ความสุข ความสำเร็จ ใครนำ สิบ self-talk นี้ไปใช้กับตัวเอง แล้วได้ผลลัพธ์ดีๆ อย่าลืมแบ่งปันเพื่อนๆไว้ในคอมเมนต์ด้วยนะครับ ใครสนใจเรื่องกฎแรงดึงดูด ติดตามโอปป้าพาสต้าไว้ได้เลยนะครับ